สวัสดีครับ ผมเจ BIG AUTO ครับ รีวิวรถยนต์มือ สอง วันนี้อยู่กับรถ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า สองจุดศูนย์ SP ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ต้องบอกเลยครับว่านี่เป็นรถ SUV ที่มีออปชันการใช้งานคุ้มเกินราคาจริง ๆ เลยนะฮะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าออปชันของตัวรถแล้วก็สเปคต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูประวัติของรถคันนี้กันก่อนดีกว่านะฮะ รถรุ่นนี้นะครับถ้านับในลายผลิตของเขาแล้วนะฮะ จะเป็นตัวท็อปสุดสำหรับเครื่องเบนซินนะครับ โดยราคาเปิดตัวของรถรุ่นนี้นะครับ ตอนที่เปิดตัวเขาเปิดตัวมาที่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ยังไม่นับค่าสีนะฮะ สีที่ท่านผู้ชมเห็นอันนี้นะครับเป็นสี Soul Red Crystal นะครับเป็นสีพิเศษของทาง Mazda ครับ ซึ่งสีนี้นะครับทาง Mazda เขาจะมีการเก็บค่าสีเพิ่มเติมอีก หมื่นเจ็ดพัน บาทด้วยนะฮะ แต่ว่าทาง Big Auto ของเราไม่ได้มีนโยบายการเก็บค่าสีของตัวรถเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ อย่างราคาจำหน่ายของทาง Big Auto นะครับเราตั้งราคาจำหน่ายไว้ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ไม่มีบวกค่าสีอะไรทั้งนั้นฮะ ส่วนเรื่องของสภาพตัวรถเองนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับที่ภายนอกไม่โทรมภายในไม่ช้ำนะครับ เลขไมล์รถวิ่งมาแค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ตัวรถยังมีwarranty รับประกันคุณภาพจาก Mazda สาม ปี หนึ่งแสน โลติดรถไว้ให้ด้วยนะฮะ คราวนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสภาพตัวรถโดยรวมแล้วก็สเปคต่างๆ ที่ตัวรถเขาให้มากันดีกว่านะฮะ อย่างเช่นในส่วนของด้านหน้านะครับสภาพโดยรวมนะท่านผู้ชมเนี่ยมันดูง่ายเห็นไหม อันนี้ไมล์เก้าหมื่นจริงนะครับ รถปี สองพันยี่สิบสอง แต่สภาพโดยรวมคือไม่โทรมเลย บวกกับสีของตัวรถที่เป็นสีพิเศษสีแดงแบบนี้ครับ ทุกอย่างมันดูสดแล้วก็ยังดูใหม่อยู่เลยครับเนี่ยส่วนเรื่องของออปชันเองก็ให้มาสมกับตัวท็อปครับ คือเกินราคาไปด้วยซ้ำนะบางทีอะอย่างเช่นตรงนี้ไฟหน้าเองเขาก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะฮะสองฝั่ง แต่ว่าเขามีระบบ เอ แอล เอช นะครับ ก็คือระบบเปิดปิดไฟหน้าอัจฉริยะนั่นเองนะฮะ บวกกับตรงนี้ครับนี่ถ้าท่านผู้ชมสังเกตโลโก้ Mazda ตรงนี้ฮะ เขาเหมือนจะมีแผ่นเวเฟอร์อะไรมาเคลือบไว้ ในนี้เขาจะมีเรดาร์ฮะ เอาไว้ทำงานควบคู่กับระบบ Adaptive Cruise Control ครับ แล้วก็เอาไว้ทำงานควบคู่กับระบบ เอส ซี บี เอส ครับ ก็ เอส ซี บี เอส ก็ Smart City Brake Support นะครับ ตัวรถเขามีเบรกอัตโนมัติให้นะฮะ ซึ่งเรดาร์ตรงนี้แหละครับเขาจะตรวจจับวัตถุรถคันข้างหน้าฮะ อ่า น่าสนใจเห็นไหมรถราคาเท่านี้ แต่เขามีระบบเบรกอัตโนมัติให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ยังไม่พอครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าเองก็มีมาให้ครบ ก็เรียกได้ว่าในส่วนของออปชันนะครับ แค่ทางด้านหน้าก็เหลือเฟือแล้วนะฮะ ใช้งานได้ครบทุกสถานการณ์จริงๆนะครับ แล้วก็สภาพเองก็ให้ดูแล้วนะฮะ สภาพยังสดยังใหม่อยู่เลยนะครับ คราวนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์บ้างนะฮะ อันนี้บอกก่อนนะครับ เครื่องเบนซินของเขาเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ แต่แรงม้าเยอะมากเลยนะฮะ แต่ทั้งนี้ยังไงก็ตามเป็นรถมือสองครับ เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของสภาพห้องเครื่องของ ซี เอ็กซ์ ห้า คันนี้กันก่อนครับ แล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องครับท่านผู้ชมสภาพคือเดิมๆแล้วสภาพดีด้วยนะครับเนี่ยจุดยึดน็อตกับฝากระโปรงเนี่ยครับยังมีรอยแต้มสีจากโรงงานติดไว้อยู่เลยนะฮะ แล้วเป็นอย่างนี้ทั้งสองฝั่งเลย นะครับ จุดเชื่อมต่อจุดยึดคานหน้านะครับ ทุกอย่างอยู่สภาพเดิมหมดเลยนะฮะรวมทั้งประวัติของตัวรถเองนะครับ รถคันนี้ไม่มีประวัติการชนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมไม่สบายใจเนี่ยมาดูรถแล้วแบบว่าเราดูด้วยตาแล้วเรารู้สึกไม่มั่นใจใช่ไหมอ่ะทาง BIG AUTO เรามีประวัติตัวรถให้ดูด้วยนะครับ ดูได้เลยครับว่าเออรถเข้าศูนย์ไหนเข้าไปทำอะไรนะครับเจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนหรือเขาทำอะไรมาบ้าง ตรงนี้เราก็มีให้ดูเหมือนกันนะ จะได้เพิ่มความสบายใจก่อนที่จะตัดสินใจซื้อด้วยนะครับสำหรับ ซี เอ็กซ์ ห้า คันนี้ฮะเรื่องสภาพผมไม่ห่วงเลยนะฮะสภาพดีมากใหม่มากเลยนะครับคราวนี้ครับมาดูในส่วนของสเปคเครื่องบ้างครับ อย่างที่บอกครับเครื่องก็เป็นเครื่อง Skyactiv Technology ฮะทาง Mazda เขาจะเน้นทำเครื่องที่เป็นเครื่องเล็กนะฮะแต่ว่าให้ประสิทธิภาพแรงม้ากับแรงบิดที่ค่อนข้างสูงนะครับอย่างตัวเครื่องของเขานะครับเป็นเครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรก็จริงนะครับแต่ว่าให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าครับและมีแรงบิดสูงถึง สองร้อยสิบ นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวครับก็เรียกได้ว่าทาง Mazda เขาทำเครื่องออกมาได้ดีจริงๆเลยนะครับเครื่องเล็กประหยัดน้ำมันแต่ว่าประสิทธิภาพได้แทบไม่ต่างจากเครื่องยนต์ใหญ่ๆเลยฮะก็ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับแล้วก็สเปคเครื่องยนต์ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับคราวนี้ครับเดี๋ยวเราแวะไปดูในส่วนของสเปคด้านข้างบ้างดีกว่านะครับแวะไปดูในส่วนของตัวล้อนะครับแล้วก็อ c เซสซอรี่อื่นๆเพิ่มเติมนะฮะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาติดเขาเพิ่มอะไรมาให้บ้างครับและในส่วนของด้านข้างนะครับท่านผู้ชมเรื่องสภาพเองเนี่ยผมไม่ห่วงเลยนะครับเพราะผมดูแล้วไม่มีคำว่าโทรมไม่เห็นเลยนะฮะตัวรถสภาพเองยังดีอยู่เลยนะครับไม่มีร่องรอยอุบัติเหตุอะไรให้เห็นด้วยนะครับแล้วก็ดีไซน์ของตัวรถเองเนี่ยครับทำออกมาเรียบหรูแต่ดูแพงเลยครับคือ Mazda เนี่ยเขาจะมีคอนเซปต์การออกแบบตัวรถที่เรียกว่า less is more นะครับดูเผินๆเหมือนจะไม่มีอะไรฮะเรียบๆมินิมอล แต่ดูแพงเห็นไหมซึ่งดีไซน์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยนะครับสำหรับ ซี เอ็กซ์ ห้า คันนี้ครับก็เรียกได้ว่าน่าใช้งานมากเลยนะครับสำหรับ ซี เอ็กซ์ ห้า คันนี้เดี๋ยวเราแวะมาดูในส่วนของสภาพตัวยางบ้างนิดหนึ่งดีกว่านะฮะตัวล้อเองเนี่ยเป็นล้อสิบเก้า นิ้วนะครับสภาพก็สมบูรณ์เลยไม่มีรอยหินอะไรกระทบนะครับสภาพเต็มร้อยเลยนะฮะแล้วก็ตัวยางหน้ายางเนี่ยผมดูแล้วครับขับได้ยาวๆเลยนะฮะซื้อไปแล้วขับสบายใจเลยนะฮะไม่ต้องไปเปลี่ยนยางอะไรให้มันเสียเงินเสียเวลาด้วยนะฮะแล้วก็สเปคตัวรถนะครับเนื่องจากว่าเป็นตัวท็อปนะครับฟังก์ชันอะไรเขาก็จะให้มาค่อนข้างเยอะนะครับอย่างตรงนี้ก็จะมีกล้องมองภาพรอบคันด้วยนะฮะก็มีกล้องที่หูกระจกมองข้างตรงนี้ฮะแล้วก็ตัวกระจกเองก็มีระบบ Blind Spot มาให้ใช้งานด้วยนะครับเอาไว้เตือนมุมอับสายตาเวลาเราขับขี่นั่นเองนะฮะส่วนระบบ keyless แน่นอนครับตัวท็อปยังไงก็ต้องมีให้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็พวกเนื้องานประดับเนื้องานตกแต่ง piano black ตรงนี้ก็สภาพสมบูรณ์เลยนะฮะแทบไม่มีรอยเลยดีเลยใช้ได้เลยนะครับสำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า สองจุดศูนย์ SP ตัวท็อปคันนี้ครับแล้วก็ accessory เพิ่มเติมนะครับจะมีในส่วนของแค่เป็นตัวฟิล์มอย่างเดียวครับที่เจ้าของเดิมเขาติดมาให้นะแต่สภาพฟิล์มก็ดีฮะไม่มีฟองอากาศฮะนี่ สวยๆเลยนะครับฟิล์มตัวนี้ผมดูเบอร์ฟิล์มแล้วนะฮะน่าจะเป็นหกสิบรอบคันเลยนะครับก็มืด มืดเลย มืดใช้ได้นะฮะโอเคเลยฮะสวยดีนะครับฟิล์มสีดำกับบอดี้รถสีแดงแบบนี้เออมาดูตัดกันดีนะใช้ได้โอเคเลยนะฮะด้านข้างก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมคราวนี้เดี๋ยวเราแวะมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับไปดูว่าเออเขามีระบบแล้วก็ฟังก์ชันอะไรบ้างแล้วก็สภาพเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันได้เลยฮะและในส่วนของด้านท้ายนะครับท่านผู้ชมเอาในส่วนของดีไซน์ก่อนเลยนะครับยังคงคอนเซปต์ Less is more ไว้อย่างดีนะฮะสำหรับ Mazda คือตัวรถเนี่ยครับเขาดูเรียบๆฮะ เหมือนไม่มีอะไรฮะแต่หรูและดูแพงเนี่ยฮะเอกลักษณ์ประจำค่ายของ Mazda เลยนะเขาจะดีไซน์รถออกมาให้มันดูแบบเรียบหรูอะเออนะประมาณนี้นะฮะสำหรับเรื่องดีไซน์สวยครับดีไซน์สวยสวยมากเลยแล้วก็เรื่องสภาพเองนะครับก็อย่างที่บอกไปฮะตัวรถไม่มีคำว่าช้ำอยู่แล้วอ่ะเนี่ยสภาพทุกอย่างยังอยู่ในขั้นที่แบบว่าดีมากอ่ะเออสภาพดีมากอ่ะเจ้าของเก่าดูแลรถมาดีเลยนะฮะสำหรับ ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับแล้วก็สเปคเองนะครับให้มาเยอะมากๆครับสำหรับรถคันนี้เอาในส่วนของระบบความปลอดภัยพื้นฐานก่อนแล้วกันนะฮะเรื่องเซ็นเซอร์อะไรพวกนี้ก็มีให้อยู่แล้วนะครับกล้องมองหลังเขาก็มีติดให้อยู่แล้วนะฮะแต่เรื่องระบบความปลอดภัยยังมีอีกหนึ่งส่วนครับที่เรายังไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะตรงนี้ได้ครับนั่นก็คือใต้ไฟท้ายตรงนี้ครับทั้งสองฝั่งเลยเนี่ยทาง Mazda เขาใส่เรดาร์ตรวจจับวัตถุไว้ให้ด้วยนะครับก็สำหรับเรดาร์ตรงนี้นะครับจะเอาไว้ทำงานควบคู่กับระบบ เอส ซี บี เอส อาร์ ครับเหมือนด้านหน้าเลยฮะเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วถอยมานะครับถ้าตรวจเจอวัตถุเขาก็จะเบรกให้อัตโนมัติด้วยนะครับและอีกระบบหนึ่งนั่นก็คือระบบ อาร์ ซี ที เอ ครับ Rear Cross Traffic Alert เอาไว้ทำอะไรครับระบบนี้เอาง่ายๆนะครับเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับอย่างสมมติเราจอดอยู่ในปั๊มน้ำมันนะฮะเราถอยออกมาจากช่องนะแน่นอนครับตัวรถมีเซ็นเซอร์อยู่แล้วมีกล้องอยู่แล้วเราจะมองเห็นอยู่แล้วนะครับแต่มันจะมีบางจุดที่เรามองไม่เห็นครับอย่างเช่นถอยมาปุ๊บอ่ารถวิ่งไปวิ่งมาแน่นอนถ้ามันอยู่ไกลเรามองไม่เห็นนะแต่เรดาร์เนี่ยเขาตรวจจับได้นะฮะว่าเออมีรถวิ่งสวนไปวิ่งสวนมาเพราะฉะนั้นเวลาที่เราถอยออกมาจากช่องเนี่ยตัวรถเขาจะเตือนไว้ก่อนนะครับว่าระหว่างที่เราถอยนะฮะเอ้ยมีรถฝั่งนี้มานะครับโปรดใช้ความระวังเพิ่มเติมเอ้ยมีรถจากฝั่งนั้นมาโปรดใช้ความระมัดระวังเพิ่มเติมในการถอยนะนะฮะระบบ Rear Cross Traffic Alert ดีมากๆนะระบบเนี้ยช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับเรื่อง safety คือขึ้นชื่ออยู่แล้วนะมาด้าแล้วก็ให้มาค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายใช้งานได้จริงแล้วก็ให้มาเยอะด้วยนะครับก็ในส่วนของดีไซน์ด้านหลังนะครับเรื่องสเปคแล้วก็ออปชันที่เขาให้มาแล้วก็เรื่องสภาพเนี่ยโอ้ perfect ครับดีเยี่ยมเลยนะฮะสำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า เออผมไม่แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมรุ่นนี้มีแต่คนตามหานะมีคนอยากได้ไปใช้งานเพราะว่า ระบบเขาให้มาเยอะเยอะมากมากเลยนะฮะแต่ยังไม่หมดครับยังมีระบบในเรื่องของอำนวยความสะดวกต่างๆด้วยนะครับอย่างฝาท้ายตรงนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับซึ่งเราสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้นะฮะแต่ว่ารุ่นนี้ครับเขาจะมีระบบ Hand Free Lift Gate นะฮะก็คือระบบเปิดปิดฝาท้ายแบบไม่ต้องกดรีโมทไม่ต้องไม่ต้องกดมืออะไรตรงนี้ฮะมันเตะเปิดได้ครับเนี่ยแต่ผมลองดูนี่อย่างนี้ฮะปึ๊บ แต่ว่าจะรอแป๊บหนึ่งนะฮะมันจะมีจังหวะหน่วงไว้อยู่อ่าเนี่ยเปิดแล้วใช้งานค่อนข้างง่ายเลยนะฮะตัวนี้ผมถือว่าให้มาสมกับราคาตัวรถจริงๆเลยนะครับอ่ะเรื่องสภาพเองนะครับฝาท้ายโอ้สมบูรณ์อยู่แล้วนะฮะนี่ ตัวไฮดรอลิกก็ใหญ่เลยนะฮะ สีแต้มน็อต จุดต่อต่างๆจากโรงงานทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยฮะ สภาพเดิมๆเลยใช้ได้ดีเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ในส่วนของ accessory เพิ่มเติมเองนะครับที่เจ้าของเดิมเขาติดมาอย่างเช่นถาดท้ายตรงนี้ก็มีให้เป็นของ Mazda นะฮะเป็นของศูนย์เลยนะครับเนื้องานวัสดุอะไรพวกนี้ดีเลยนะครับแล้วก็จะมีนี่นี่กันรอยหลังนะครับปกติไอชิ้นส่วนตรงนี้มันจะเป็น scuff plate ที่เอาไว้ติดพวกแบบว่าชายบันไดด้านข้างนะแต่สำหรับรถ SUV ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาวางของเนี่ยฮะถ้าเราไม่มี ไอพวกกันรอยตรงนี้บางทีเราถือของมามันกระแทกได้นะ เออแต่เนี้ยเจ้าของเดิมเขาติดกันรอยตรงนี้มาให้ด้วยครับเนี่ยแล้วสวยเนื้องานดีด้วยนะเนี่ย นี่สลัก ซี เอ็กซ์ ห้า เต็มๆเลยเฮ้ยสวยดิ นะฮะอันนี้ก็ถ้าหลายๆคนสงสัยว่าเราเก็บเงินเพิ่มไหม BIG AUTO ไม่เก็บเพิ่มนะครับ accessory ทุกอย่างที่เจ้าของเดิมก็ติดมาอันนี้ก็ติดรถไปเลยนะครับเราไม่เก็บเงินอะไรเพิ่มทั้งนั้นนะฮะแล้วก็พื้นที่การเก็บสัมภาระภายในตรงนี้นะครับไม่ค่อยห่วงเลยฮะคือมันเป็นรถ SUV นะฮะจุดประสงค์หลักของรถ SUV คือเป็นรถอเนกประสงค์นะฮะใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายบรรทุกโดยสารก็ได้นะครับบรรทุกสัมภาระอะไรก็ดีหมดเลยนะครับอย่างตรงนี้ครับเก็บของได้เยอะ มากเลยอ่ะแล้วเก็บของทรงสูงได้ด้วยนะครับเราสามารถถอดนี่แผ่นกั้นอะไรตรงนี้ได้นะฮะ อืมเขาให้มาค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็มีล้อยางอะไหล่ให้นะครับสำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับพร้อมลำโพง Subwoofer ยี่ห้อ Bose จะอยู่ตรงนี้นะครับส่วนเครื่องไม้เครื่องมืออะไหล่ยามฉุกเฉินมีติดรถครบหมดเลยนะฮะ เรียกได้ว่าน่าใช้เลยนะครับสำหรับ ซี เอ็กซ์ ห้า สองจุดศูนย์ SP ตัวเนี้ย อืมทุกอย่างคือแบบ เกินราคาจริงๆอะนะฮะ ออปชั่นออปชั่นอะไรก็ให้มาที่เยอะมากอะให้มาเยอะ คุ้มเกินราคาเลยนะฮะสำหรับในส่วนของระบบด้านนอกทั้งหมดเนี่ยอืมนะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบด้านในบ้างนะครับเพราะว่าตัวรถนะครับวัสดุด้านในผมบอกเลยว่าพรีเมียมจัดเลยฮะและในส่วนของห้องโดยสารนะครับท่านผู้ชมเอาเรื่องวัสดุก่อนดีกว่าเพราะว่าวัสดุตัวรถคันนี้พรีเมียมพรีเมียมมากอะอย่างตัวเบาะนะครับเบาะหนัง Nappa เนี่ยและงานเกรดดีมากอะตัวเบาะนะครับเป็นหนังแบบนี้ทั้งคันเลยนะครับไม่ว่าจะในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเราใช้เกรดวัสดุหนังที่แบบว่าโอ้โหสุดจริงเนี่ยนะฮะส่วนงานประดับต่างๆนะครับก็แน่นอนครับนี่สีเงินโครเมียมตรงนี้ก็สวยอยู่แล้วนะครับพร้อมเนี่ยครับลายไม้ที่ทาง Mazda เขาเรียกว่าเป็นลายแบบ real wood เลยนะฮะคือลายไม้จริงๆเลยเนี่ยนะครับงานวัสดุให้มาแบบ เยี่ย นะฮะงานหนังทุกอย่างเนี่ยครับเหมือนกับว่า Mazda เขาให้วัสดุมาไม่เข้ากับตัวรถนะฮะอย่างเช่นตัวรถตอนเขาเปิดตัวเขาเปิดตัวราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เนาะของ BIG AUTO ก็ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าแต่ว่าผมดูแล้ววัสดุอ่ะ เออถ้าขายเปิดตัวที่ล้านแปดก็ได้นะเพราะว่าวัสดุที่เขาให้มาทุกอย่างมันอยู่แบบ rate ประมาณนั้นเลยฮะวัสดุงานคือดีมากๆกันเนียบมากนะฮะ ออกแนวแบบพรีเมียมได้เลยอะนะฮะสำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า นะ เรื่องวัสดุก็ถือว่าเต็มสิบครับ อยู่ในระดับดีเยี่ยมเลยนะฮะ ส่วนสภาพเองนะครับ ก็ไม่มีช้ำอยู่แล้วนะครับเนี่ยผมให้ดูเลยเนี่ยทุกอย่างอยู่ในสภาพที่เรียกว่าไม่ต่างจากรถใหม่เลยนะครับ ตัวเบาะเองเนี่ยอ่ะมีรอยนั่งอยู่นะฝั่งนี้ก็มีครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ แต่มีแค่แบบนิดเดียวอ่ะเออคือดูรู้ว่าเอ้ยมีคนนั่ง แต่ถามว่ามีรอยฉีกรอยขาดไหมไม่มีเลยนะครับ ตัวเบาะคืออยู่สภาพดี แล้วก็วัสดุ piano black ต่างๆแถวๆนี้ฮะเนี่ยตรงบริเวณเกียร์เนี่ยก็ไม่มีรอยเหมือนกันครับ ซึ่งวัสดุ piano black ตรงนี้ผมจะเน้นนิดนึงนะเพราะหนึ่งวัสดุนี้สวยครับ แต่มันเป็นรอยง่ายครับ แต่สำหรับ ซี เอ็กซ์ ห้า คันนี้ครับริ้วรอยอะไรพวกนี้ไม่มีเลยครับเนี่ยสภาพดีมากอะ่ะเหมือนกับว่าเจ้าของเก่าเขาใช้งานแล้วคือแบบไม่มีการเอาของอะไรมาวางตรงนี้เลยฮะเออ แล้วก็แบบไม่มีรอยขูด ไม่มีรอยเล็บอะไรทั้งนั้นน่ะ ทุกอย่างแบบใหม่เลยอ่ะนี่โอเค ดีมากเลยนะฮะคราวนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสเปคตัวรถบ้างนะครับ มาดูตัวเครื่องยนต์ก่อนเลยดีกว่านะฮะก็เครื่องเบนซินนะไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ไม่สั่นไม่สะเทือนแล้วก็ smooth ด้วยนะครับเนี่ย อืมนะฮะแล้วก็ตัวที่ได้ยินเสียงไปเมื่อกี้เสียงวิทยุเป็นลำโพง Bose นะครับลำโพง Bose อันนี้ใครอยู่วงการเครื่องเสียงจะรู้เลยนะฮะว่าไม่ขี้เหร่นะฮะดีเลยนะฮะลำโพง Bose คือแบบอยู่ในรถพรีเมียมอะนะฮะอันนี้ก็อยู่ใน Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนที่เราสตาร์ทนะครับ เนื่องจากว่าตัวรถนะครับเขาจะเป็นกล้องมองแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะ เพราะฉะนั้นเวลาเปิดรถมานะครับ นี่เขาขึ้นจอ safety มาให้เลยเนี่ยแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เรายังไม่ได้เคลื่อนที่นะ แต่เราสามารถปรับได้เลยว่าเอ้ยขณะที่เราสตาร์ทรถเนี่ย เราจะดูภาพมุมไหนก่อน ก็ถือว่าทำระบบความปลอดภัยออกมาได้ดีมากๆนะครับ ส่วนจอตรงนี้เองเนี่ยเป็นจอแบบ touch screen นะฮะ touch screen ได้นะครับท่านผู้ชม แต่ว่า Mazda เขาจะใส่ระบบความปลอดภัยมาเยอะครับ อย่างเช่นถ้ามีการขับขี่นะครับ หรือตัวรถจับได้ว่ารถเคลื่อนที่นะฮะ จอนี้จะล็อก พอจอนี้ล็อกเสร็จปุ๊บนะครับ เราจะต้องมาควบคุมที่ Center Commander ด้านนี้แทนนะครับ ซึ่งเราสามารถขับไปนะครับ แล้วก็ตามองจอแล้วก็ตรงนี้ได้เลยนะฮะ เออ มันดีกว่าการที่ขับไปแล้ว touch screen แบบนี้มันดูผิดธรรมชาติไปนิดนึง ก็ไม่แปลกเท่าไหร่ครับที่เขาใส่ระบบฟังก์ชันนี้มาให้ใช้งานนะฮะ ส่วนระบบปรับอากาศเองนะครับ แน่นอนตัวท็อปอย่างนี้ครับแยกอิสระซ้ายขวาอยู่แล้วนะฮะ ต้องมีติดอยู่แล้วนะตัวท็อปก็ให้มาสมกับราคามากเลยนะฮะ แล้วก็ที่เก็บของเองตรงนี้ก็ค่อนข้างใหญ่เลยเนี่ยใต้แอร์เนี่ย อืม พร้อมนี่ครับ ช่องไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ มีให้อีกหนึ่งจุดด้วยนะอยู่ตรงนี้ โอเคเลยนะ ดูหน้าจอตัวแอร์ที่เก็บของอะไรพวกนี้ให้มาครบครันดีนะครับ ส่วนตัวเกียร์เองก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ก็ใช้งานง่ายๆฮะมีเล่นเป็น manual mode ได้นะฮะนี่มีหมด อืมแต่ที่ได้ยินเสียงตืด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 ไม่ใช่อะไรนะ คือผมจอดแล้วแบบเอาหน้าชิดกำแพงครับ เออพอเราเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บสัญญาณเตือนทันทีเห็นไหมรถเขาให้ความปลอดภัยมันค่อนข้างสูงนะ คราวนี้ครับมาดูในส่วนของระบบอื่นๆบ้างนะฮะก็แน่นอนครับตอนนี้เป็นเครื่องเบนซินแล้วนะฮะเขาจะมีโหมดการขับขี่มาให้ สอง แบบนะครับนั่นก็คือ normal mode กับ sport mode นั่นเองนะครับก็ sport mode เอาไว้ทำอะไรนะครับ ปกติเลยนะฮะเวลาเราเปิด sport mode นะครับกดปุ๊บนะครับตัวเครื่องนะครับเขาจะดันรอบเครื่องขึ้นมาให้อัตโนมัติประมาณ พัน รอบนะครับแล้วก็ไม่มีเงื่อนไขการใช้งานนะครับคือเปิดปิดอะไรได้หมดเลย ไม่ต้องแบบว่ามีเงื่อนไขต้องขับถึง หกสิบ กิโลเมตรถึงเปิดได้ไม่ต้องครับเนี่ยความเร็วสูงก็กดเปิดได้เน้นให้ใช้งานง่ายนะครับก็ sport mode ตรงนี้เป็นจุดสังเกตหนึ่งจุดนะ รถแรงจริงครับเวลาเราเปิดนะแต่ด้วยความแรงของตัวรถอะที่เดิมทีอะมันแรงอยู่แล้วใช่ไหมแต่พอเราไปเปิด sport mode เออมันเหยียบติดเท้าแน่นอนครับมันแรงแต่มันจะกินน้ำมันมากขึ้น เพราะฉะนั้นโหมดสปอร์ตตรงนี้นะครับเอาไว้ใช้ยามจำเป็นละกันเวลาที่เราจำเป็นต้องเร่งแซงอะไรพวกนี้เออขับ one way แล้วอยากจะเร่งแซงเปิดได้เปิดใช้งานได้เลยนะครับหรือถ้าใครไม่ได้แคร์เรื่องที่ว่าเปิดแล้วมันจะกินน้ำมันเยอะเอาแบบขับมันก็เปิดได้เหมือนกันอยู่ที่การใช้งานของเรานะครับโหมดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสังเกตแล้วกันนะฮะสำหรับโหมดสปอร์ตตรงนี้ส่วนฟังก์ชันอำนวยความสะดวกอื่นๆก็ให้มาครบตามมาตรฐานของรถ SUV ยุคนี้นะครับนี่เบรกมือไฟฟ้าก็ใช้งานง่ายฮะ จะปลดก็กดลงนะฮะจะใช้งานก็ เกี่ยวนิ้วขึ้นอืมมันเพิ่มมันช่วยเพิ่มพื้นที่การใช้งานตรงนี้ด้วยนะเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็รวมถึงมีระบบออโต้โฮด้วยนะครับอ่าแต่ว่าระบบออโต้โฮนะฮะสำหรับ Mazda นะแล้วก็สำหรับรถหลายๆรุ่นนะครับเวลาเราจะเปิดใช้งานเนี่ย ต้องนี่ฮะ คาดเข็มขัดด้วยนะฮะบางท่านซื้อรถไปใช้งานแล้วแต่แบบ เอ้ยออโต้โฮกดไม่ได้เกิดอะไรขึ้นบางรุ่นน่ะต้องมีคาดเข็มขัดมันถึงจะเปิดใช้งานได้อย่าง Mazda คันนี้เองก็เป็นนะฮะถ้าเราต้องการเปิดใช้งานนะครับก็คาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะฮะแล้วก็ระบบออโต้โฮหลายๆคนคงจะงงเอาไว้ทำอะไรใช่ไหม เวลาเราขับรถนะครับไปเจอรถติดหนักๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องเหยียบเบรกค้างไว้ถูกไหมหรือถ้าเราไม่อยากเหยียบเบรกอย่างเงี้ยเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์ว่างบ้างเข้าเกียร์ P บ้างหรือว่าอยู่เกียร์ D แล้วดึงเบรกมือซึ่ง มันอันตรายนะแล้วมันก็ดูน่ารำคาญดีแบบเออมันต้องปรับไปปรับมาอย่างเงี้ย เออเวลาจะรถติดเยอะๆแต่คราวนี้ครับออโต้โฮกดไปเลยฮะ คุณไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเกียร์แล้วก็เบรกนะครับเวลารถติดปุ๊บอ่ะรถติดใช่ไหมกดออโต้โฮครับเอาเท้าออกจากเบรกได้เลย เดี๋ยวตัวรถเขาจะทำการจับเบรกให้อัตโนมัตินะครับแล้วถ้าหากเราต้องการปลดล็อกมันนะครับไม่ต้องกด แค่แตะคันเร่งฮะเออรถก็จะปลดเบรกให้พร้อมให้เคลื่อนที่ต่อไปได้เลยนะฮะก็ถัดมาตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับเป็น Center Commander นะเอาไว้ ควบคุมหน้าจอทัชสกรีนนะฮะอืมเวลาเราขับขี่อะไรพวกนี้ซึ่งไอการควบคุมตรงนี้ครับมันสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับกดลงไปก็ได้ครับเนี่ยอืม นะฮะหรือว่าอยากจะยกขึ้นยกลงก็ได้เหมือนกันยกซ้ายยกขวาก็ได้เหมือนกันนะฮะอันนี้ใช้งานง่ายมากนะ บอกเลยนะเผลอๆอ่ะ ใช้งานดีกว่าการทัชสกรีนที่จออีกเพราะว่าเวลาทัชสกรีนจอเนี่ยครับอันนี้ผมพูดตรงๆนะมันจะแบบต้องเอื้อมเห็นไหม มันต้องเอื้อมอ่ะ เออนะครับผมมองว่าการใช้ Center Commander ตรงนี้ควบคุมจอง่ายที่สุดแล้วฮะ เป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะฮะก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับควบคุมง่ายควบคุมง่ายเลย ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยโอเคมากๆเลยนะสำหรับ Center Commander ตรงนี้นะฮะถัดมาครับก็อ่ะมีที่วางแก้วน้ำให้สองแก้วครับแล้วก็ ใหญ่มาก ช่องใหญ่มากอ่ะเออคุณซื้อแก้ว Starbucks แก้วใหญ่มาวางได้เลยครับเนี่ยอืม ให้มาค่อนข้างใหญ่เลยนะ แล้วก็ตรงนี้ครับที่เก็บของ เขาจะเป็นสองชั้นนะครับ ชั้นแรกตรงนี้เราถอดได้นะ เอาไว้วางพวกเศษลงเศษเหรียญอะไรก็ได้นะ ถ้าเราไม่ใช้งานเราก็ถอดได้นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระตรงนี้ แล้วก็ภายในที่วางของตรงนี้ครับเขามีช่อง ยู เอส บี ให้สองจุดนะครับ แล้วก็มีรูนี่ต่อไฟให้อีกหนึ่งจุดพร้อมรู aux in นะครับ เอาไว้ใช้งานเชื่อมต่ออะไรกับตัวรถได้ด้วยนะครับ เขามีอยู่ตรงนี้หมดเลย Mazda เขาออกแบบมาจะแบบ แนวซ่อนๆอ่ะ อืม คือผมเข้าใจคอนเซปต์เขานะว่าคอนเซปต์เขาจะเป็นอะไรที่แบบดูเรียบๆเหมือนไม่ค่อยมีอะไรแต่มีฮะ เพียงแค่ว่าเราจะต้องเออ ศึกษามันหน่อยว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนแค่นั้นนะครับ เพราะว่าบางทีอ่ะไอ้รูพวกนี้รู ยู เอส บี ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แต่ Mazda เขาเข้าใจดีครับว่าเขาพยายามทำตัวรถให้มันออกมาดูเรียบๆเขาไม่อยากให้มีการต่อไฟตรงนี้มีสายอะไรมันระยงระยางเอามือถืออะไรมาวางนี้เขาไม่ต้องการแบบนั้นครับต้องการให้มันดูโล่งๆเพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้งานนะครับแล้วถ้าหากเราต้องการเชื่อมต่อสายอะไรอย่างเงี้ยเชื่อมต่อไฟเลี้ยงก็มาต่อตรงนี้ได้เลยนะฮะซึ่ง ถ้าสังเกตตรงนี้ครับเขาจะเป็นร่องร่องไว้สำหรับพาดสายชาร์จออกมาพาดสายต่างๆออกมาตรงนี้ได้ด้วย งานละเอียดนะ บางยี่ห้อไม่มีนะแต่ Mazda เขามีให้แต่แค่ บางท่านอาจจะไม่รู้นะครับว่าเออมันมีฟังก์ชันมีระบบอะไรตรงนี้ให้ด้วยนะครับก็อย่างที่บอกว่าคอนเซปต์เขาเรียบๆหรูๆแต่มันดูแพง นะฮะคราวนี้ครับมาดูในส่วนของตัวเบาะนิดหนึ่งดีกว่านะครับ ก็ไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นแบบว่า Memory Seat ด้วยนะครับสองตำแหน่งไฟฟ้าคู่หน้านะครับตัวนี้ก็ไฟฟ้านะครับส่วนของผมเองก็เป็นไฟฟ้านะครับให้มาดีนะใช้ได้เลยนะฮะส่วนคีย์ลัดต่างๆของตัวรถก็ให้มาครบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคีย์ลัดในการเลือกดูกล้องสามร้อยหกสิบองศาอะไรก็อยู่ตรงนี้หมดเลยตัวกระจกเองก็เป็นอัตโนมัติสี่บาน นะครับ อืม การพับกระจกอะไรก็ไฟฟ้าหมดหมดเลยนะครับไฟฟ้าทั้งคันเลยอยู่แล้วนะครับรถระดับนี้ ให้มาค่อนข้างครบเลยแล้วก็ยังมีปุ่มเปิดปิดเสียงเซ็นเซอร์อะไรตรงด้านนี้ด้วยนะครับก็ตัวรถเนี่ยครับเขามีเซ็นเซอร์ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะ ใครที่เคยใช้รถที่แบบมีเซ็นเซอร์รอบคันจะเข้าใจดีครับเวลาเราขับอยู่ในเมืองแล้วเจอรถติดอย่างเงี้ย รถจอดติดไฟแดงนี่แหละฮะแล้วตัวรถมีเซ็นเซอร์หน้าเนี่ยเวลาแบบจอดอยู่เฉยๆจะชอบมีแบบมอไซค์อะฮะ เขาวิ่งเลาะมาตามช่องอะเออเลาะตรงนี้บ้างเลาะตัดด้านหน้าบ้างซึ่งบางทีเลาะๆอยู่มันจะมีเสียงเซ็นเซอร์ครับมันจะเป็นแบบประมาณเนี้ยอะ เนี่ยมันจะมีเสียงประมาณนี้บางทีแบบนั่งๆอยู่เออเสียงติ๊ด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 อะไรพวกนี้มาใช่ไหม ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กดปิดมันได้นะครับระหว่างเออจอดติดไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวก็มีพวกมอเตอร์ไซค์อะไรที่เขามาชอบแบบเลาะตามช่องด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ย เออซึ่งถ้ารำคาญก็กดปิดได้เนี่ยก็โอเคนะเขามีมาให้ด้วยนะฟังก์ชันนี้แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยเองนะครับงานวัสดุต่างๆงานหนังชั้นดีเลยตะคงตะเข็บคือเดินแบบเก็บทุกรายละเอียดเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานในส่วนของพวงมาลัยก็ให้มาเยอะเหมือนกันนะครับแน่นอนครับฝั่งซ้ายก็เอาไว้ควบคุมพวก multifunction หน้าจงหน้าจอกดรับสายวางสายอะไรพวกนี้อยู่ฝั่งนี้หมดนะครับส่วนฝั่งขวานะครับก็จะมาเป็นแบบ cruise control แล้วนะครับกดเปิดปิดสั่งเซตระยะห่างอะไรพวกนี้ที่ พวงมาลัยฝั่งขวาได้เลยนะครับ ส่วนของระบบ Cruise Control เองเนี่ยครับจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะครับนั่นก็คือเวลาเราเปิดใช้งานนะฮะเซตความเร็วไว้ปุ๊บรถวิ่งไปตามความเร็วที่เราเซตไว้แหละ แต่ถ้าเขาตรวจจับรถคันข้างหน้าได้นะครับ คุณไม่ต้องมายุ่งอะไรกับระบบนะ เดี๋ยวระบบเขาจะจัดการให้เองครับ อย่างเช่นผมเปิดความเร็วไว้ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แน่นอนครับ รถวิ่งไปตามอัตโนมัติ หนึ่งร้อย โดยที่ผมไม่ต้องกดคันเร่ง แต่พอขับขับไปเนี่ยครับ ถ้าเขาเจอรถคันข้างหน้าเนี่ย ขับอยู่สัก หกสิบอะ จากที่ผมวิ่งอยู่ หนึ่งร้อย ครับ รถผมจะลดลงมาเหลือ หกสิบ โดยอัตโนมัติ แล้วผมไม่ต้องไปยุ่งด้วยฮะ เขาจะปรับให้เองเลยนะฮะ ซึ่งระหว่างที่เราเปิดใช้งาน Adaptive Cruise Control ตรงนี้ครับ เราสามารถเซตระยะห่างได้ด้วยนะครับ ตัวรถเขามีออปชันตรงนี้ให้เราใช้งานด้วยนะ ก็ถือว่าปลอดภัยมากๆเลยนะ แล้วก็สะดวกด้วยนะครับสำหรับระบบ Adaptive Cruise Control ตรงด้านนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของแผงหน้าปัดตรงนี้เองนะครับ ผมว่า Mazda เขาทำหน้าปัดสวยอ่ะ มันดูไม่มีอะไรครับ จริงๆ มันดูไม่มีอะไรเลย สีสันอะไรก็ไม่ค่อยมีฮะ มันจะมาโทนแบบขาว เทาอะไรพวกนี้ดำๆ แต่มันแพงอ่ะ ก็ทำ layout ทำอะไรคือมันแพงอ่ะ มันดูแพงอ่ะฮะ นะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอตรงนี้เราก็ปรับตั้งค่าอะไรที่หน้าจอเพิ่มเติมได้นะครับ หรือแม้กระทั่งเวลาเราเปิดล็อกเลนตรงนี้เขาจำลองภาพตัวรถมาให้ด้วยนะ เออล็อกเลนติดไหมอะไรเงี้ยมีโชว์ตรงนี้หมดเลยนะครับ อืมดีมากเลยนะสำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า เรื่องระบบความปลอดภัยระบบอำนวยความสะดวกเนี่ยพวกนี้ให้เต็มสิบเลยนะฮะถือว่าใช้ได้ แล้วก็ตัวรถเองครับยังมีนี่ฮะอ่า ซันรูฟมาให้ใช้งานด้วยนะครับ ถามว่าจำเป็นไหมซันรูฟไม่ได้จำเป็นนะ แต่มีให้ใช้ดีกว่าอยากจะใช้แล้วก็ไม่มีนะ แล้วก็เนี่ยครับลดราคาอย่างเนี้ยแต่ให้ซันรูฟมาด้วยอ่ะอืม คือถือว่าทุกอย่างให้มาเกินคุ้มจริงๆนะครับสำหรับวัสดุแล้วก็ระบบต่างๆในการใช้งานนะคุ้มเกินคุ้มนะฮะสำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ส่วนของด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชม คราวนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของด้านหลังบ้างนะครับ ว่าเออจะนั่งสบายไหมแล้วก็วัสดุสภาพเนี่ยในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อฮะและในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังครับท่านผู้ชมเรื่องความกว้างหายห่วงได้เลยครับกว้างแล้วก็นั่งสบายด้วยฮะแล้วลักษณะตัวเบาะเนี่ยจะเป็น bucket seat ครับมันจะเป็นแบบว่าโอบกระชับครับอ่า เออมันนั่งแล้วมันพอดีอ่ะพอดีตัวเลยนะครับแล้วก็เนี่ยยืดได้ยืดได้หมดเลยนะครับ headroom อะไรตรงนี้ก็เหลืออยู่แล้วนะครับส่วนวัสดุแล้วก็สภาพอ่ะเหมือนด้านหน้าเลยฮะ ไม่มีช้ำเลยนะครับตรงนี้ที่เป็น piano black ก็ไม่มีรอยเลยนะครับ ตัวเบาะเองนะครับมีรอยนั่งบ้างนะแต่ว่าไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยขาดครับสภาพยังอยู่ดีสมบูรณ์นะครับแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานนี่มีแอร์ให้ด้วยนะครับมีช่องต่อไฟซ่อนไว้ในนี้เหมือนกันนะครับก็ถือว่า อืมเขาทำออกมาดีอะ ทำออกมาดีมากเลยนะครับแล้วก็นั่งสบายด้วยนะฮะอ่ะแต่คราวนี้ครับเดี๋ยวผมสรุปให้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า สองจุดศูนย์ SP ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ครับว่าจุดเด่นของรถเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ Big Auto เรามีโปรโมชั่นอะไรเพิ่มเติมบ้างเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกทีท้ายคลิปครับก็สรุปนะครับสำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า สองจุดศูนย์ SP ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจุดเด่นหลักๆเลยคือเป็นรถที่มีออปชั่นเยอะมากครับเยอะเกินราคาที่จำหน่ายไปโอ้หลายช่วงตัวเหมือนกันนะฮะแล้วก็สภาพตัวรถนะครับยังสภาพดีอยู่นะครับภายนอกไม่มีคำว่าโทรมครับแล้วก็ภายในเนี่ยสภาพก็ไม่มีคำว่าช้ำเลยนะฮะส่วนวัสดุต่างๆที่เขาให้มาก็อยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าพรีเมียมได้เลยนะเพราะว่าวัสดุตัวรถที่ผมให้ท่านผู้ชมดูคือเห็นไหม เออเขาใช้งานวัสดุดีมากอะ่ะ แล้วก็เลขไมล์รถครับ ก็วิ่งมาแค่ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้น แล้วก็ตัวรถครับ ยังอยู่ในการรับประกันคุณภาพ สาม ปี หนึ่งแสน โลจากทาง Mazda Thailand ด้วยอะ่ะ ถือว่านี่เป็นรถ SUV อีกหนึ่งคันที่น่านำไปใช้งานมาก ๆ เลยนะฮะ และสำหรับเรื่องของโปรโมชั่นเองนะครับ ตอนนี้ Big Auto เราก็มีโปรโมชั่นให้เลือกค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ อาทิเช่น สามารถดาวน์เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้ครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่งวดละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นครับ หรือถ้าหากท่านผู้ชมนะครับมีงบประมาณในการลงเงินดาวน์อยู่แล้วก็สามารถลงเงินดาวน์ได้ครับเพื่อแลกรับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วยังไม่หมดเท่านั้นครับ ทาง Big Auto ของเรายังมีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก สองหมื่น บาทครับ เพียงท่านผู้ชมนำรถเก่ามาแลกเทิร์นเป็นรถใหม่ครับ หากท่านผู้ชมท่านไหนนะครับสนใจต้องการเข้ามารับชมรถคันนี้ตัวจริง หรือต้องการข้อมูลเกี่ยวกับรถคันนี้เพิ่ม ติดต่อมาหา Big Auto ได้เลยนะครับ ส่วนตอนนี้เองผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของทาง Big Auto ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่กับคลิปรีวิวรถยนต์มือ สอง คลิปถัดไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ